สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ แนวหน้าพาดหัวข่าวแบบนี้นะครับบอกว่ารุกนิรโทษกรรมโรมปลุกกระแสชวนประชาชน13กรกฎาคมเกาะติดโหวตนายกรัฐมนตรี เนื้อหาใจความเนี่ยนะครับนายรังสิมันต์โรมซึ่งเป็นโฆษกพรรคก้าวไกล รังสิมันต์ได้โพสต์ Facebook นะครับโดยมีเนื้อหาดังต่อไปนี้ครับ หลังจากที่เมื่อวานนี้ มีการประชุมสภาผู้แทนราษฎร แล้วก็ได้ให้ความเห็นชอบให้คุณวันมูฮัมหมัดนอมัทาเป็นประธานสภาผู้แทนราษฎร เห็นชอบให้คุณปฏิพัฒน์สันติพาดาจากพรรคก้าวไกลเนี่ยเป็นรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่1และเห็นชอบให้คุณพิเชษฐ์เชื้อเมืองพานเป็นรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่2นี่คือก้าวแรกของการขับเคลื่อนเจตนารมณ์ที่ประชาชนได้ไว้วางใจมอบให้กับพรรคก้าวไกลผ่านการเลือกตั้ง จริงอยู่ครับว่าผลที่ออกมาเนี่ยไม่ได้ครบถ้วนดังที่เราตั้งใจเอาไว้ 100% และผมเข้าใจดีนะครับถ้าหากว่าพี่น้องประชาชนบางท่านเนี่ยจะรู้สึกไม่สบายใจต่อสิ่งที่เกิดขึ้น แต่ผมขอรับรองว่าคุณปฏิพัฒน์ในฐานะรองอันดับหนึ่งจะสามารถปฏิบัติหน้าที่ช่วยดูแลภารกิจของฝ่ายนิติบัญญัติให้เป็นธรรมและมีประสิทธิภาพได้อย่างเต็มที่ และงานสภาที่เคยเป็นจุดแข็งของพรรคอนาคตใหม่กับพรรคก้าวไกลตลอดที่ผ่านมาจะเข้มแข็งยิ่งกว่าเดิม และก้าวต่อไปถัดจากนี้ก้าวสำคัญที่สุดที่จะมีขึ้นในวันพฤหัสบดีที่ 13 กรกฎาคม คือการลงมติเลือกคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ ผู้ซึ่งพรรคก้าวไกลและพรรคการเมืองอื่นรวม 8 พรรคซึ่งเป็นเสียงส่วนใหญ่ของสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยตกลงร่วมกันว่าจะสนับสนุนอย่างสุดความสามารถให้เป็นนายกรัฐมนตรีและจัดตั้งรัฐบาลชุดใหม่ของประเทศไทยขึ้นมา ทั้งหมดนี้เนี่ย ก็เพื่อสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการเดินหน้าภารกิจที่พรรคก้าวไกลได้ให้คำมั่นสัญญากับพี่น้องประชาชนเอาไว้ นั่นคือการฟื้นฟูเศรษฐกิจการปฏิรูประบบราชการกองทัพตำรวจการศึกษา และการผลักดันนโยบายก้าวหน้าผ่านกฎหมายสำคัญต่างๆซึ่งรวมถึงกฎหมายที่พรรคก้าวไกลกับพรรคเพื่อไทย ยืนยันร่วมกันให้ความเห็นชอบในข้อตกลงร่วมกันเมื่อวันที่3กรกฎาคม คือการนิรโทษกรรมคดีการแสดงออกทางการเมือง การแก้ไขกฎหมายการจัดระเบียบราชการกระทรวงกลาโหมการแก้ไขกฎอัยการศึกการแก้ไขกฎหมายความมั่นคงภายในราชอาณาจักรทั้งหมดนี้ จะต้องได้รับการผลักดันอย่างครบถ้วนทุกประการเพื่อประเทศไทย การเมืองดีปากท้องดีมีอนาคตเกิดขึ้นเป็นความจริงขอให้พี่น้องประชาชนร่วมกันติดตามอย่างใกล้ชิดตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันลงมตินะครับ